สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ YaeMiko ซีนะครับ ก็จะเป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเลยนะครับ ที่เรามาประจำค่อนข้างที่จะบ่อยนะในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมแอดมินเนี่ยก็ขยันแล้วก็ดูแลตลอดนะผมเห็นอยู่นะ ก็จ้าง stream จ้างคนทำคลิปมาบ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ถึงเขาจะกวนตีนหรือว่าปากแซบก็เถอะนะสำหรับเซิร์ฟนี้แอดมินเป็นกันเองนะผมเห็นนะเมื่อคลิปที่แล้วก็มีการด่าแอดมินเกิดขึ้น <laughs> แอดมินก็ด่าลูกเซิร์ฟกลับนะครับ ก็สนุกสนานกันไปนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ใครที่อยากลองเล่นเนี่ยลิงก์กลุ่มอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นค่อนข้างที่จะน่าเล่นนะสำหรับผมนะที่เป็นมุมมองผมนะครับ ก็จะเป็นหน้าไม้แล้วก็จะเป็น MK ผสมผสมกันไปนะครับ แล้วก็ในส่วนกระเป๋าเนี่ยใครที่อยากให้กระเป๋ามันไม่บังเนี่ยตอนนี้แอดมินทำกระเป๋าดาบมาแล้วค่อนข้างที่จะไม่บังนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะทับกระเป๋าไปเลยเนี่ยทับ BK ไม่ได้นะครับ ต้องทับเซตเอานะทับ SET นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของวิดีโอสูงเนี่ยก็เท่เหมือนกัน โอเค เราจบรายละเอียดของโปรโมชั่นไปแล้ว ตัวละครเนี่ยมีตัว 300 นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอะ Random Box ก็เป็นกาชาแล้วกันนะ ผมอาจจะไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับสำหรับกาชานะ ก็มีของทั่วๆไปนะครับ มี300 150 300 เอ้ยพูดผิด 90 150 300 แล้วก็สูงสุดจะเป็น MVP นะครับ เป็นโดฟามิโกเอ้ย ใช่ป่าวะ ไม่ใช่โดฟามิโก เมาโก้ เดี๋ยวผมดูให้นะครับว่าจะมีอะไรอีกไหม ก็เป็นแชร์กลุ่มอันเดิมนะแชร์ 10 กลุ่มได้ VP 15 นะครับ แล้วก็เป็นพวกยศดาวหน้าชื่ออะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของวันนี้ stream มาค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูอะ มีไอคนแรกที่คมๆเนี่ยผมรู้สึกว่า1-1ไม่ไหวกับเขาเลยนะนี่ไม่คมจัด แล้วก็มีโกโจตัวนิ่มนะครับผม มีแล้วก็มีอีกนะโอ้โหเห็นปะผมบอกแล้วแอดมินเนี่ยขยันนะ อย่างต่ำเนี่ยมี1คนแน่ๆสำหรับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับสำหรับสตรีมเมอร์นะเห็นไหมทุกคนเดี๋ยวผมลงไปยิงให้ดูนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ว่าจะสนุกแค่ไหน
One hour later.
เหมือนแอดมินจะรู้ใจผมอยากเล่น
ตายแน่เอาตายตาย
วันนี้ผมอยากเล่นล็อกหัวมากมากแบบมากๆอ่ะ
ได้ของผมไหมได้ของผมไหม
แต่ผมยังไม่ได้ล็อกนะแบบค่อยๆแล้วกัน แบบขอไปตาม step ก่อนแล้วกัน
เอาดีโกโจ
ครับ
โจได้ตัวไหมใครได้ตัวไหม
เฮ้ย ครับ
ไม่ได้ลงไปอ่ะ
มาดิ นี่ไงแตกเป็น 1 SS
กูยิงตายกูยิงตาย
นี่ขยันยังไม่ล็อกหัวแล้วนี่
โจกูยิงตาย
คือคลิปไหนเนี่ยที่เขาเอาล็อกหัวมาใส่นะครับผมก็
ถ้ามึงยิงตายมึงไม่บอกกู เจอแล้ว
เล่นได้ปกตินะ แบบอย่ามาด
ก็ผมยิงตาย
ราม่าแบบไอ้ล็อกหัวอะไรชดกันยับอย่างเงี้ย เล่นดูเพื่อความสนุกนะครับอย่าไปซีเรียสกันนะครับ แต่ว่าวันไหนที่เขาแบบไม่อยากให้ผมล็อกเนี่ยเขาก็จะเอาออกของเขาเองนะแอดมินเซิร์ฟนี้เขาอินดี้อยู่แล้ว
ไอ้โกโจลงมา
ทุกคนน่าจะรู้นะ ใครที่ดูผมบ่อยนะ ไปกูหนีละกูหนีละพูดเยอะละ <laughs> หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เอาแบบเอาให้ฮาพอ
เนี่ยไฟวะงั้นกูไม่น่าลง
ทำไมมึงไม่เล่น300
หน้าห้องดักควายโกโจ
ว้า หนีก่อน
โกโจ300ห้องดักควาย
ผมจะไม่ตีแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมจะล็อกอย่างเดียวเลยนะ ล็อกแบบขำๆมันๆ
ไม่ได้ไอ้ต้า
ครับ มาดิ
ขึ้นไปแล้ว
แล้วขำๆมันๆไป ผมก็ยังไม่ได้เซียนเท่าไหร่แหละไม่ได้เล่นบ่อย เกี่ยวกับล็อกหัวนะ นี่ไง โอ้มันเก็บหมดเลย โอ้เกือบตาย
ยิงไม่ดิถ้ายิง มันระเบิดหลังหลังหลัง
กูหนีแล้ว <laughs> 301เซตอ้าว ไอ้เหี้ยไม่ได้สักชิ้น โอ้โห อุตส่าห์รุ่นใหญ่ไม่ได้ผมสงสารว่ะ
โจโกงมาไอ้โจโกงมา
ผมไม่อยากล็อกหัวเท่าไหร่เลยว่ะ ไม่อยากล็อกหัวก็เหี้ยอยากเล่นมานานแล้ว <laughs> ผมไม่ได้เล่นมา3คลิป2คลิปแล้วปะ อุ้ย อุ้ยเอ้ามีฟันตาย กูหนีก่อนแล้วไอ้เหี้ยไม่งั้นไม่ไหวนะครับทุกคนมาผมเต็มระบบเลย โอ้พ่อเมื่อไอ้เหี้ยโคตรเยอะไอ้สัตว์ หาตี้ด่วนที่ไม่ใช่ตี้โกโจ เอ้าค้างเลย เอ้า โอ้เล่นอยู่ค้างเฉย หลังจากเราหลุดมานะครับผมคิดได้แล้วผมจะทำอะไรดี เลื่อนเต็มระบบเลยเพราะว่าในส่วนของวันที่30เราจะมาอีกนะครับผมมาขอเลื่อนเต็มระบบเลย ขอเลื่อนเต็มระบบเลย มาสัตว์ ขอเลื่อนเต็มระบบเลย เหลือก็เฮียแล้ว โอ้โห กูเกือบต้องขี้สัตว์มาดิ มา สัตว์
คนไหนวะตัวสามเมตรแรกหัววะ
ไปละ
คนไหน
มาดิ ขอเลื่อนเต็มระบบถ้ามึงจะจัดกูอะ โกโจซาโตรุ อันนั้นโกโจปลอมไหมน่ะ มาดิสัตว์ เฮ้ยโอ้โหผมไม่ได้เปิดล็อกนี่หว่าก็ว่าอยู่ นึกว่าเปิดอยู่นะครับ มาดิ โอ้เกือบตาย มาดิ นี่ไงตัดทุกเม็ด <laughs> กูหนีแล้ว เอส3 เอสเตก3เอสไปเตกสตรีมเมอร์งงไอ้สัตว์กูยิงไงงงผมขอเลื่อนเต็มระบบเลยนะทุกคนขอโทษด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาจะเลื่อนไปหน่อยนะ
เอาเพื่อนแอดมันรีตู้เหรอ
มาดิ ผมอาจจะเลื่อนไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่าแอดมินให้ฟังก์ชันมาก็ตามนั้นนะ เราทำอะไรไม่ได้ นอกจากเล่นเพราะงานนะครับผม โกโจกูเห็นโกโจแล้ว เห็นโกโจแล้ว นี่ไงไอสัตว์ โกโจซาโตรุ <laughs> โดนกูเต็มระบบอ่ะ มาโดนกูเต็มระบบอ่ะ กูหนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีแล้วกูได้มาแล้ว3 เมตรแตก3 เมตรเนี่ย damage เท่ากันปะเออเท่ากันกับ300นะครับมันเป็นของฟาร์มนะ มาไปดิไอ้หนุ่มไอ้ไมค์กับพริบเลย เองเป็นผู้โชคดีไป รอของเลย ไอผมต้องหาซื้อนี่นะแป๊บนึงนะขอซื้อ สิ่งที่เรียกว่า มา ไปเว้ยเจอกู แต่ละตัว อาจจะเล่นเฮี้ยไปหน่อยนะผมขอโทษนะครับทุกคนมันเป็นสไตล์ลุงป๋องแล้วกัน มามันอยู่ตรงไหนกันวะ น่าอยู่ในห้องนี้นะครับ มันอยู่ตรงไหนวะ
ไม่รอ ยิงเข้า10ก็300นะเพื่อน
มาดิตัด300แตกแค่นั้นแหละ โอ้โหชุดเดียว ไม่เงย3 เม็ดกูบิน โอ้ เฮ้ยผมอยากลองเล่นแบบโอ้ยแต่มันไม่ไหวอยู่ดีว่ะผมว่า จริงปะเฮ้ยขอลองแล้วกันขอลองสตาร์นะครับตายก็เดี๋ยวเราค่อยเล่นล็อกใหม่แล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะได้ดูไม่ขัดตาขัดใจเพื่อนๆนะครับ มา ขอเลย มาตอนนี้ผมจะเล่นธรรมดาแล้วกันถ้าตายหนึ่งทีผมก็จะเล่นธรรมดาแล้วกันนะครับ มา ไป เฮ้ยหาตี้เพิ่มไมค์กระพริบ ไหนวะ ไหนวะไม่กูไม่เห็นวะอ๋อเนี่ย ไปเว้ย รับตีด่วนรับตีด่วน UFO UFO อยู่ไหนวะ UFO มาไอสัตว์งานเนี้ย มาดิ โอ้โหที่นี่จุกเก่ง มาดิ วัดไหม วัดไหมไอ้หนุ่ม มาดิ นี่ไงโกโจ <laughs> มาดิ ว้าวไปหนีแล้วกูหนีแล้ว กูหนีแล้วจ้า มึงเจ้ากูใช่ปะ มึงเจ้าใช่ปะหนีก่อนแล้วกันครับ อะไรครับหนีไง110มันอยู่ไหนวะ อยู่นี่แล้ว หนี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  มาดิมาวัดข้างในได้นะ ว้าว หนีก่อนแล้วจ้าท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ยครับ หนีก่อนไม่ไหวไม่ไหว มาเล่นธรรมดาก็สนุกกันนะเนี่ย เล่น <laughs> ธรรมดาก็สนุกเหมือนกันนะนี่ไม่ต้องไปเครียดนะครับว่าเราจะล็อกเป้าใครนะเราก็หนีอย่างเดียวตายยากกว่าด้วยผมบอกให้ มา ไม่ใช่นี่ใครเนี่ยสัตว์กูตกใจหมด โอ้เล่นยากจัดเฮียกูอยากล็อกมากเลยแหละตอนนี้ ยิงฟรีไปเพื่อน มาดิ มาดิถอยมาเพื่อน โอ้ โหพ่อมึงไงที่โคตรเยอะ มาดิสัตว์ตามไม่แตกแบบไม่ต้องล็อก ไหนล็อกหัวปะมันไม่ได้ล็อกนะครับเมื่อกี้ดูได้นะย้อนคลิปเลยย้อนคลิปเลย ขอเก็บก่อนนะครับ3เมตรแตกเป็นไง บอกแล้วไม่ต้องล็อกหัวก็ไหว ไม่ต้องล็อกหัวก็ไหวว้าวผมว่าไซแม่งดูน่าเล่นกว่าว่ะไอ้เหี้ย3เมตรติดไปเลยเหี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว ปะ ไม่ต้องล็อกหัวก็ชุดเดียวแบบจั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 บเลยอ่ะ หนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีด่วนเลยกูหนีหนียาวๆมาเด มันล็อกหัวกันแล้วนะครับแต่ว่าตอนแรกผมล็อกหัวมันอาจจะงงๆกันนี่ไง ล็อกหัวเฉย ถ้ากูล็อกนะกูหนักกว่านี้อีกกูบอกให้ มาอยากให้กูล็อกปะ อยากให้กูล็อกปะ22เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไป ผมบอกเลยเซิร์ฟนี้เป็นอีกเซิร์ฟที่มันมากนะสำหรับแนวลากหัวนะครับ ทุกคนว่าผมนะ แบบตอนนี้ไม่มีใครไม่มีเซิร์ฟไหนมันกว่านี้ละอาจจะมีอีกเซิร์ฟหนึ่งแต่ผมเขาไม่ได้จ้างผมพูดชื่อยากนะ ทุกคนน่าจะรู้เห็นแล้วอีกเซิร์ฟหนึ่งอะ ค่อนข้างที่จะมันเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เขาไม่ค่อยได้จ้างผมแล้วน้ำทิพย์แล้วกันนะ น้ำทิพย์เมื่อก่อนเขาจ้างผมบ่อยมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้วิวน้อยมั้งเฮ้ยเฮ้ย จะตายสัตว์ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ฮึบฮึบหนีก่อนหนีก่อน มาดิ มาดิ ไอ้ที่มันยิงกูไอ้สัตว์ มาดิกูหนีแล้วกูหนีแล้วเพื่อนไม่อยู่เพื่อนไม่อยู่ มาดิ มาดิสวนดิสุด ไอ้หนุ่ม
ตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้หนุ่มต้องสวนแล้วแหละ กูเนี่ย หนีแล้วจ้าเฮ้ยเพื่อนกูไปไหนหมดวะ โอ้โห เพื่อนกูหายหมดเพื่อนกูหายหมด นี่ผมเจอเพื่อนละ
ไปทิ้งมา
แม่งเหมือน รวมตี้ไก่
เอาทิ้งมาดิ
ไม่ต้องรวมกันเป็น10
โอ้โห
โอ้
ฮึบฮึบ
เองก็ว่าเกินไป แม่งรวมกันเป็น10อะไอ้เหี้ย
มาดิกูไม่หนีแล้วมา
โป้
โอ้โห โอ้โหไม่ให้กูหนีได้ไงอะ ไม่ให้กูหนีได้ไงอะ เฮ้ยออกแม็ก30นัดแล้วนะตอนนี้ไป30เฮ้ยเพื่อนนี่หว่า
เล่นอะไรก็จอ
แตกไอ้สัตว์มาดิ
มันก่อนดิ
มาดิ
ตัวขาวเพื่อนไอ้
เพื่อนจะตายโอ้เพื่อนกูด้องขี้ไอ้สัตว์
โอ้ยใจเย็นไอ้
นี่ไงไอ้สัตว์ทุกเม็ดนะไอ้สัตว์มาดิ เอ้าแตกกันหมดเอ้า แตกกันหมดเอ้า
กูตี้เราแม่งแบบ3 เมตรแม่งหมดกันแล้วว่ะ
เฮ้ยเพื่อนกูมีช็อตเพื่อนกูมีช็อตกูมีช็อต ผมมีช็อตผมมีช็อต มาเอาช็อตเพื่อน เพื่อนกูอยู่ไหนวะ นี่ผมช็อตเพื่อนก่อนนะครับ เราได้ของมาค่อนข้างที่จะเยอะนะเมื่อกี้ไม่ใช่ผมยิงแตกเฉยเลย มาเอาช็อตเพื่อนมาเอาช็อต เอ้า ช็อตอะไรใครเนี่ยเฮ้ย ใครวะ เฮ้ยมันคือใครวะเพื่อนคนในตี้รู้จักปะ <laughs> ฮะ ใครวะ ใครวะเคยเป็นเด็กเดินด้วยเหรอเฮ้ยแต่ก็เคยนะมันมียุคเด็กเดินเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมีกันบ้างยุคเด็กเดินอ่ะใช่ปะล่ะ ไป แต่ผมจำไม่ได้ว่าผมเด็กใคร กูหมั่นไส้ส่วนตัวเว้ย <laughs> หมั่นไส้ส่วนตัวเว้ย โอ้โห มาดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหมันเยอะเกินไอ้สัตว์มันเยอะมากโคตรเยอะเลย ผมยังจุกไหวผมยังจุกไหวผมยังจุกไหวคอมผมแรงคอมผมแรงถึงอาจจะกระตุกนิดหน่อยก็เถอะ ว้า อยากเปิดล็อกหัวมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ถ้าผมเปิดล็อกหัวนะมันก็จะเป็นแบบนี้
ตายตายตายเพื่อนมันอยู่ข้างบนเพื่อนมันอยู่ห้องดักควาย
มาดิ เฮ้ยทำมาเพื่อน มาดิวิธีการจุกนะครับ
เฮ้ย
หนีเพื่อนหนีหนีมันเยอะไป
เนี่ยห้องดักควาย
มาดิ
เนี่ยมันอยู่ข้างบนเพื่อน
มาดิ กูหนีกูหนีกูหนีด่วนกูหนีด่วน มาดิอาจจะมึนหัวหน่อยนะครับทุกคนขอโทษทีนะ โอ้โอ้ เอาอาซึนะเฉย อ้าวเกือบตาย มาดิกูต้องหามาสักตัวแล้วอะไรงานเนี้ย โอ้มันมาสองตัวอีกแล้วว่ะเฮ้ยสวยเพื่อน ขอนี้ก่อนแล้วกันไม่งั้นเราอาจจะไม่ไหวนะครับ มาดิ เฮ้ยผมไม่ได้เปิดล็อกอ๋อผมเปิดล็อกโทษทีโทษทีโทษทีไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ มาดิ มาดิ ศึกวัดเชิงอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนหลังอีกโอ้โหไปแล้วจ้า
มาดิมาแลกดิโจโจ
ศึกวัดเชิง มาดิ มาดิ ไอ้เหี้ยสองตัวไอ้สัตว์ แล้วไงสองตัวแล้วไงสองตัวแล้วไง เฮ้ย
ตัวหาไอ้หัวหา
นี่ไงทุกเม็ดอะ มาดิ วิธีจูนะครับเราเงยหน้าขึ้นนะเงยหน้าขึ้นอย่างนี้นะ ไม่ได้ยิงยากขึ้นนะครับ โอ้เกือบตายแต่ทางคอมของท่านผู้ชมก็ต้องแรงด้วยนะครับ ไม่อาจจะเป็นเหมือนผมนะ ถ้าคอมไม่แรงอะทำไม่ได้ เฮ้ยโคตรเยอะไอ้สัตว์ กูหนีก่อนนะหนีด่วนนะไอ้เหี้ยไม่ตายชัวร์กูบอกให้งานเนี้ย กูหนีให้อย่างไวอ่ะโอ้โหกูเดิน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  เฮ้ย ฮึบ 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 สวยสวยสวย โอ้เขาโซนไม่ได้เขาโซนไม่ได้เขาโซนไม่ได้ เฮ้ยกูรอดเฉยเฮ้ย มาไอ้สัตว์มา เอาเหี้ยเพื่อนกูนี่ว่ะ สวยตี้ สวย ไอ้เหี้ยมันนัวมากมันนัวมาก มันนัวมากมันนัวมากมันนัวมากโอ้ นัวจนกูจะไม่ไหวแล้ว มาดิ กูพบคนนึง โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย
ตัวหนึ่ง
กูไปแล้วไอ้สัตว์กูโดดเป็นลิงแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยผมเจอ ผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะทุกคน ได้เวลาเปิดโหมดเซียน กระถานเชิญ โปดูด โปล็อกหัว มาไอ้สัตว์ กูเปิดวิชาแล้วกูเปิดวิชาแล้ว เปิดวิชาแล้วไอ้เหี้ยเปิดแล้วก็เท่านั้นว่ะยิงไม่โดนเลยว่ะ
ในห้องเต็มเลยเพื่อน
อ๋อไม่ไหวจริงว่ะทุกคนทำไงดีวะ โอ้โหไม่ไหวว่ะเฮ้ยร้องไห้ดีกว่า ป่ะทุกคนผมว่าผมเล่นแบบธรรมดาดีกว่าเฮียไม่ต้องล็อกหัวหรอกเอาจริงนะ มา อีกสักตานะครับมา นี่แต่มันโอ้ยมันผมไม่เคยเล่นเกมแล้วเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน เฮีย เฮ้ยคนในตี้ซอยคอยแน่ สวยสวย เอางี้เห็นหน้ารู้แล้วเอาเลย อ๋อผมไม่ได้เปิดล็อกด้วยมา เฮ้ยคนในตี้กูไปไหนวะเฮีย มาดิมาดินี่มันไล่ฟันกู โห เฮ้ยเพื่อนในตี้เพื่อนในตี้กู โอ้โหมันเฮ้ยมึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยสัมภเวสีปะเนี่ย แอดมินเปลี่ยนตัวด่วน มากูเปิดล็อกแล้วไอ้สัตว์มา ทำอะไรกูไป มึงทำอะไรกูไว้ มึงทำอะไรกูไว้ มึงทำอะไรกูไว้ไม่ใช่ล็อกไม่ทำงานเหรอวะ นี่ไง สัตว์กูไม่ไหวแล้วนี่ไงกูไม่ไหวแล้ว มาดิ
เฮ้ยพี่ไป1-1ปะ
กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ มาดิขอเก็บตัวอะไรดี มาดิสัตว์ มาดิ ฮึบ นี่ไงสัตว์กูเต็มระบบอะไอ้ที่กูไม่ไหวแล้วนะ ที่กูเหนื่อยมานานแล้วเจอกู เต็มระบบอะ มา โอ้ ยา มาดิเจอกูเต็มระบบอะ เจอกูเต็มระบบอะ มาดิเจอกูเต็มระบบอะ เจอกู
โกโจไปไหนอะ
มาดิ
ไม่รู้เหรอ
ไอ้เหี้ยผมปิดเหรอแป๊บนึง ขอเปิดก่อนมาดิเจอกูเต็มระบบ เจอกูเต็มระบบ เจอกูเต็มระบบ เจอกูเต็มระบบไอ้สัตว์ มาดิ นี่อย่างมันอ่ะกูบอกให้ หมายสัตว์ เฮ้ยคนในตี้มาด่วนมาด่วน
โอ้พี่ตีผมหน่อยพี่
โอ้ สวยสวยผมยิงฟรีให้เพื่อน
โหพี่เล็ก
ผมยิงฟรีดีมากผมยิงฟรีดีมาก โอ้ มาดิ เฮ้ยเอานี่เก็บเก็บเก็บ ไอ้เชี่ยเพื่อนกูโอ้โหเพื่อนกูไม่สนใจของเลยเว้ยไม่เป็นไร โอ้เหี้ยงานเนี้ยอย่างมันในสัตว์ล็อกหัวมาหมดอะ เราต้องทำไงดีวะทุกคนพูดไม่ออกแล้ววะ มาดิ
โหลพี่เต้เลข5หน่อยพี่
อะไรวะที่เลขห้า
เลข 5เลข5เลข5
กูใช่ไหม มาดิ
เลข4แล้วเลข4แล้ว
พี่เลขแปดเลขแปดพี่เลขแปด
เอาเลขสี่อะ
ขึ้นแล้วไอเวน
มาดิ
พี่ผมหน่อยพี่
มาดิกูล็อกเต็มระบบอะ ไอ้เช่นนั่นกำลังขึ้นมาเฮ้ย มาดิ
เก็บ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 
มาดิ ไอ้เหี้ยกูอะเต็มระบบไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยเราอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวไอ้สัตว์อย่าไปกลัว <laughs> แอดมินชนเราเองแล้วกันเนี่ย
คนละตัวคนละตัวพี่คนละตัว อิม
มาดิ
แตกแตกแตก
ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ผมว่าพอเหอะไอ้ทุกคนเราไปหา เดี๋ยวเราระเบิดของทีหลังแล้วกันนะเพราะว่าเราทำเหี้ยกับทุกคนเราก็ต้องทำดีบ้างนะครับโอเคไหม จุ๊บมั่ว
เหี้ยพี่ไก่
ประมาณนี้แล้วกันทุกคนฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอีกวันที่30นะครับ
เฮ้ย
มีการยอมรับด้วยนะ
ในโหมดที่ไม่ล็อกหัวแล้วนะผมจะให้มินเอาเดฟออกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันผมไปแจกของก่อนนะครับบ๊ายบาย
ไม่เยอะไม่เล่น